สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลย เห็ดเผาะจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย น้ำยานางจ้า หน่อไม้สดยายก็ต้มเรียบร้อยแล้วจ้า ผักก็มี ผักชะอม ผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลัก พริกลูกโดด เครื่องพริกแกงก็มีกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ พริกสด เครื่องปรุงก็มีชูรส ข้าวเบียร์ เกลือ น้ำปลาร้าจ้า เห็ดเผาะนี่เป็นเห็ดเผาะหนังเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาตำเครื่องพริกแกงกันเลยจ้า ตำเราก็จะตำพอให้หยาบหยาบจ้า ตำพริกละเอียดแล้ว ใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไปจ้า เสร็จแล้วก็ตำให้ส่วนผสมเข้ากัน ตำเครื่องพริกแกงละเอียดประมาณนี้พอแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ตักออกใส่ถ้วยพักไว้ เสร็จแล้วเราก็มาตำข้าวเบียร์ต่อจ้า ข้าวเบียร์เราต้องตำให้ละเอียดจ้า ข้าวเบียร์เราจะใช้ข้าวเหนียวจ้า ยายอ้อยแช่ไว้คืนหนึ่งจ้า เสร็จแล้วเราก็เอามาตำ ต้องตำให้ละเอียดจ้าข้าวเบียร์ ตำข้าวเบียร์เราก็ตำละเอียดประมาณนี้พอแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้กันเลยจ้า เอาน้ำยานางใส่หม้อ หม้อเรายังบ่ตั้งไฟเด้อจ้า ใส่น้ำยานางลงไป เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ ตามด้วยข้าวเบียร์จ้า เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันจ้า ใส่เกลือจ้า เครื่องแกงละลายแล้ว เอาหน่อไม้ลงใส่จ้า หน่อไม้ที่เราต้มไว้ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาหม้อแกงหน่อไม้เราไปตั้งไฟจ้า เราก็จะตั้งจนให้หม้อแกงหน่อไม้เราเดือดจ้า เสร็จแล้วเราค่อยจะใส่เห็ดเผาะ หม้อแกงหน่อไม้เราก็เดือดแล้วจ้า ร้อนแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดเผาะลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็จะต้มไปจนกว่าเห็ดเผาะสุกจ้า ต้มมาสักพักหนึ่ง หม้อแกงหน่อไม้เราก็เดือดแล้ว เห็ดเผาะเราก็สุกแล้ว อุ๊ย กลิ่นหอมจ้า หอมกลิ่นข้าวเบียร์ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติแกงกันจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป ตามด้วยชูรสจ้า เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้าว่ารสชาติได้ตามที่เราต้องการหรือยัง อืม รสชาติพอดีเลยจ้า แซ่บแล้ว หลังจากเราปรุงไปแล้ว รสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะต้มต่อไปอีกจักหน่อยจ้า พอให้หม้อแกงเราเดือด หลังจากเราปรุงแล้ว หม้อแกงเราเดือดแล้ว ใส่ผักจ้า ใส่ผักชะอม ผักอีตู่หรือว่าใบแมงลัก สุดท้ายใส่พริกลูกโดดจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ เสร็จแล้วยกลงจากเตาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ เป็นอาหารตามฤดูกาล ช่วงนี้เป็นฤดูของหน่อไม้ออก แล้วก็เห็ดเผาะกำลังออกหลายจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ เป็นอาหารแบบบ้านบ้าน เฮ็ดง่าย เครื่องปรุงก็บ่หลายจ้า ช่วงนี้ฝนตกบ่อย กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ กินซดน้ำร้อนร้อน คล่องคอดีจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาตักใส่ถ้วยกินกันเลยจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติเห็ดเผาะเบิ่งจ้า อืม รสชาติเห็ดเผาะ เวลาเรายำโดนเห็ดเผาะแตกดังเปาะในปาก แซ่บจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ กินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม